ต้องคุยว่ารถคันนี้เป็นรถของศิลปินตลกในตำนานท่านหนึ่งซึ่งเราไม่เอ่ยชื่อท่านดีกว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ้ยเอาเอารถเขามาขายหรือเปล่าแล้วมาอ้างชื่อเสียงโด่งดังหรือเปล่า
ครับผม ครับ ครับผม
ไอ้สัตว์
แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายครับทั้งสองคันเราไม่ขายราคานี้แน่นอนครับเริ่มต้นที่คันซ้ายลดราคาไปเลย สามหมื่น บาทคันซ้ายเหลือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR นะครับเข้าสู่ช่วงท้าชนทุกตลาด
ครับ ครับผม
นี่รวมถึงตลาดไทยด้วย
อ่า ตลาดไทย
นะครับข้างซ้ายนี่นะครับในนี้ก็จะมีกระหล่ำปีต้นหอมอยู่ในนี้นะครับแต่ด้านขวานี่ก็มีทุเรียนมะม่วง
อ่า ครับผม มีทุเรียนมะม่วง
ครับผมท้าชนตลาดไทยเลยว่าง่ายได้
ใช่ครับ ใครมาใครถูกกันมา
เออมาเข้าสู่ช่วงราคาตลาดแตกแน่นอนครับมันต้องมาพร้อมกับรถราคาถูกและออปชั่นดีจริงๆเริ่มต้นที่คัน
เออ ครับผม
คันนี้ก่อนเลยครับ
คันนี้ก็ อ้าว อ้าว โอ้โห อุตส่าห์แบบ present เออ คันนี้ละ
อ๋อคันนี้นะ
ขายมาคันนี้ละ
โอ้ยผายมือไปทางนี้เลย
กลับสวัยเชียว
ไปอย่างนี้เลย
โอ้โห
คันนี้ก่อนเลยครับ
คันนี้ก็ อ้าว
อ่ะเริ่มต้นด้วยคันนี้ก่อนเลยครับ
ครับผม เอฟเคปี
รถปี
สองพันสิบแปด ครับพี่ ใช่ครับ
ท่านดูภายนอกอาจจะว่าโอ้ยก็ทั่วไปจะต่างกันยังไงแล้วนี่มาดูนี่
ใช่ มาดูนี่
ล้ออย่างเดียวไม่รวมยางนะแสนฝ่าบาทคันนี้เป็นลิ้นหน้าคาร์บอนครับ
ใช่ครับผม
ท้ายซ้ายเป็นสเกิร์ตคาร์บอนพร้อมถึงท้ายรถก็ยังมี diffuser รถคันนี้นะครับเป็นล้อแท้ยาง
diffuser หลัง
เอ ดี ศูนย์แปด นะครับโช้คเป็นโช้ค
ใช่ครับ ดี ทู
โช้ค ดี ทู อยู่ใน DCAR
ครับผม
ก็ถือว่าเยี่ยมมี Defi นะคันนี้
ใช่
Defi แท้นะครับเอาไว้ง่ายคันนี้แท้ทั้งคัน
Defi แท้ครับ ใช่ครับพี่
ต้องคุยว่ารถคันนี้เป็นรถของศิลปินตลกในตำนานท่านหนึ่งซึ่งเราไม่เอ่ยชื่อท่านดีกว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ้ยเอาเอารถเขามาขายหรือเปล่าแล้วมาอ้างชื่อเสียงโด่งดังหรือเปล่า
ครับผม ครับ ครับผม
ไอ้สัตว์ นั่นแหละ
ครับผม
ชัดเจน
อันนี้คือด่า
รถเขา
รถเขาอ๋อโอเคครับ
แต่เราไม่ได้บอกรถใคร
อ่า ไม่ได้บอกรถใคร
ใช่
สบายดีกันนะไอสัตว์
นะ <laughs> ไอ้สัตว์เออชัดเจนแต่เราไม่ได้บอกรถใคร
ครับ อ่า ไม่ได้บอกรถใคร
ใช่รถคันนี้นะครับเดิมทีสีแดงนะครับเดิมทีสีแดงซึ่งถ้าทุกท่านรู้อยู่แล้วว่ารถใครนะครับท่านก็จะอาจจะเคยเห็นในสื่อว่ารถนี้เป็นสีแดงนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าท่านเองนะครับก็เป็นคนที่ชอบแต่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์รถตู้ท่านก็เลยได้กลับเป็นสีขาวกลับมาอย่างดีนะครับไม่ได้ใช้สีอย่างดีเลยถ้าท่านซื้อไปก็ไปรื้อดูอีกทีเผื่อมีใครซ่อนเงินไว้เผื่อมีใครซ่อนเงินไว้
ครับครับ
แต่เราไม่ได้บอกรถใคร
อ่า ไม่ได้บอกรถใคร
ใช่ใครจะซื้อคันนี้ก็
ชัดมันมันชัดมากแล้ว
มันชัดแล้วเหรอ
ชัดตั้งแต่ไอสัตว์แรกแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ก็งั้นไม่ต้องบอกรถใครแล้วกันเนาะอ่าโอเคโอเคก็ท่านซื้อไปก็เป็นหนึ่งในตำนานแล้วกัน
ไม่ต้องบอกแล้ว ครับผม ครับ
ดิฟฟี่ก็เกือบแสนล้อก็แสนกว่าบาทยางนี่ก็หลายหมื่นครับโอ้รถนี้ต้องมีร่วมสองแสนโอ้มีท่อด้วยเป็นท่อของอะไร
ล้อโช้ค ท่อ ใช่ครับ โอแดกเกอร์ครับ
รถคันนี้แท้ทั้งคัน
ทั้งคันครับ
ต้องย้ำว่าแท้ทั้งคันอ่ะมาดูในส่วนของคันนี้กันบ้างครับมา
ครับผม
รถนี้ปีอะไรครับ
ปี สองพันสิบแปด เช่นกันครับ
มาพร้อมกับ
ฝาหน้า
คาร์บ้าน
คาร์บอน
คาร์บอน
อย่าพูดคาร์บอนช่วงนี้เจ็บ
ใช่ก็ช่วงนี้นะครับ
ช่วงนี้
เด็กแมนยูก็ต้องอาจจะต้องเงียบหน่อย
ครับผม
นะครับก็อาจจะต้องให้ทีมอื่นเขามีการเฉิดฉายกันบ้างเอาจริงๆแล้วผมมองว่าแมนยูฉลาดต้องคุยอย่างนี้นะครับฉลาดในที่นี้คือถ้าอยากเก่งสักคนเดียวอะพรีเมียร์ลีกเตะใครอะ
ครับผม ครับ อ่า
ไม่ไม่มีใครเตะด้วยอะ
ใช่
ก็เข้าใจว่าเป็นแชมป์หลายสมัยอะอ่ะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหลายสมัยก็เข้าใจแหละ
ครับ ครับผม
อ้าวแต่ถ้าเราเก่งคนเดียวอะอำลองคิดดีๆอะ
อ่า
เตะยังไงก็ชนะเอ้าเตะยังไงก็ชนะอะใครอยากเตะด้วยอะ
ใครอยากเตะด้วย
มันมันต้องมีการแบบแบ่งรับแบ่งสู้
ครับผม
ชนะเป็นต้องแพ้เป็นเพื่อให้เสน่ห์ของพรีเมียร์ลีกมันยังอยู่อะเออชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างชนะหมดใครเตะด้วยอะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
พรีเมียร์ลีกเปิดมารับแชมป์เลยอย่างเงี้ยได้ยังไงอะมันไม่ได้
เออ ใช่
จะเป็นชนะลิเวอร์พูลอย่างเดียวได้ปะล่ะ
เออ
เออมันก็ไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้เขาชนะกันบ้างแต่หลังๆก็เริ่มฉลาดเกินไป
ไม่ได้ ฉลาดขึ้นไป
ใช่
มาจังละจักไม่ชนะแล้ว
ใช่แพ้ซะทุกนัดไปเลย
แพ้ทุกนัดเลย
ใช่ครับผม
ครับผม
มาถึงคันนี้กันดีกว่ามาถึงล้อฮะล้อคันนี้นะครับเป็นล้อ
ล้อ
ซี อี ยี่สิบแปด
ยี่แปดครับ
คล้ายๆกับคันนู้นนั่นแหละครับแต่คันนี้เป็นล้อเทียบนะครับคันนี้เป็นล้อแท้นะครับคันนี้มีฝาหน้าคาร์บอนนะครับเป็นรถ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม
เอฟ เค ทั้งคู่นะครับมาถึงอย่างที่ผมบอกข้างต้นไปแล้วว่าทั้งสองคันเนี่ยมันเป็น เอฟ เค คำว่า เอฟเคคือแบบนี้ครับมาร์คดูหลายท่านอาจจะยังไม่รู้หลายท่านอาจจะรู้แล้วใครที่รู้แล้วก็เงียบไว้นะครับใครที่ยังไม่รู้ก็เงียบไว้และดูอ่ะดูอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับ เงียบไว้ เงียบไว้ ครับผม
คำว่าแฮชแบ็กคือการเปิดฝาท้ายพร้อมกับไอ้กระจกนี้มาด้วยเขาเรียกแฮชแบ็กนะครับแต่ถ้าเป็นพิซซ่าจะเป็นพิซซ่าแฮช
กระจก ใช่ครับพี่ พิซซ่าฮัทสิ
อ๋อ อ่ะทั้งสองคันภายในใหม่มากๆทั้งคู่นะครับ
ใช่ครับ
ทั้งสองคันมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบครับและเป็นเครื่องเดิมๆโรงงานนะครับที่ท่านเห็นพวกเราตกแต่งกันนี้พวกเราได้มาเดิมๆมาตกแต่งเองนะครับอันนี้มาจากเจ้าของเก่าเลยซ่อนเงินเสร็จปุ๊บก็ขายเลยแต่เราไม่ได้บอกรถใคร
ใช่ครับ ใช่ครับผม ขายเลยครับ อ่า ไม่ได้บอกรถใคร
ใช่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีซ่อนอยู่ด้วย
เดี๋ยวเจ้าของคงจะพูดว่าไอสัตว์ไม่ต้องพูดก็ได้
<laughs> ชัดนะ
ชัด ชัดแล้ว
แต่ก็ไม่ต้องไปถามนะครับว่ารถใครนะครับเข้าถึงช่วงนี้ครับท้าชนทุกตลาดครับกับ DCAR ครับเริ่มต้นที่คันซ้ายมือราคาเอาราคาเดิมก่อนเลย
ครับผม ครับผม เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
ถ้าฟังแล้วไม่ถนัดหูเอางี้ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ลบ สองแสน ของแต่งไปเหลือเท่าไหร่
เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน
โอ้โหนี่ถูกแล้วนะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทมาฟังคันนี้ก่อนครับราคาเดิมอยู่ที่
เก้าพัน แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายครับทั้งสองคันเราไม่ขายราคานี้แน่นอนครับเริ่มต้นที่คันซ้ายลดราคาไปเลย สามหมื่น บาทคันซ้ายเหลือ
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
แปดเก้าเก้าครับคันซ้ายของแท้ทั้งคันครับลบของแต่ง
ใช่
สองแสน รถคันนี้เหลือ หกแสนกว่าบาทแม่งโคตรถูกคุณไม่เอาล้อไม่เอาดิฟฟี่คุยกันเดี๋ยวผมลดให้
โคตรถูก
แปดหมื่น
ครับ
ดีป่ะถ้าคุณอยากได้มากกว่านั้นเดี๋ยวลดให้สักแสนนึงอะ
อ่า อ่า เดี๋ยวมาคุยกัน
มาจับจองกันไปมาคุยกันนะครับแต่ล้อเดิมไม่มีนะคันนี้มาอย่างนี้ล้อเดิมไม่มีท่านอาจจะต้องหาล้อเดิมมาใส่หรือถ้าท่านไม่ชอบล้อนี้ขายคืนเราพร้อมดิฟฟี่ลดให้แสนหนึ่งแล้วกันแต่ล้อเดิมเราไม่มีคุยอย่างนี้นะครับ
ครับผม อ่า ใช่ครับ ครับผม
คันนี้ราคาเต็มๆเหลือ แปดเก้าเก้า
เหลือแค่แปดเก้าเก้าครับพี่
แปดเก้าเก้านะแปดเก้าเก้าลบสองแสนนี่โคตรถูกถูกมากถูกมากถูกมากมาถึงคันนี้ครับของแต่งต้องมีมูลค่า ห้าหกหมื่น บาทราคาเดิมอยู่ที่
ครับผม แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
วันนี้เราไม่ขายครับรถดี สามหมื่น บาทเหลือ
แปดแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับ
แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลบของแต่งสักหกหมื่นเหลือ เจ็ดแสนกว่าบาทอะ
อ่าเจ็ดแสนกว่าบาท
โอ้ยถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับอยากได้สองนี้โทรหามาครับ
ถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว ครับ สวัสดีครับ ผมมาร์คครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์หกห้าห้าห้าแปดห้าแปดแปดแปด มาร์คยินดีให้บริการครับ
เราไม่ได้มีแค่นี้นะครับเรามีโปรโมชั่นอื่นอีกเพียบนะครับท้าชนทุกตลาดครับถ้าท่านบอกว่าเอ้ยวันนี้รถไฟฟ้าสำหรับชั้นดีเอามึงลองดูแล้วกันว่าเวลามึงขึ้นรถไฟฟ้าเปลี่ยนสถานีที่สยามเหนื่อยแค่ไหนเอาลองดูใช่ฉะนั้นรถไฟฟ้ายังยังไม่ควร
อ่า ฝากไว้ให้โทรครับ
ครับผมสวัสดีฮะ
กูก็ไม่รู้